โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมถ้าหากใครที่อยากเล่นสคริปต์ Red Sea นะฮะแต่มันขึ้นแบบนี้ รู้หรือไม่ครับผมเมื่อคืนนี้มีคนหลายคนมากเลยนะครับผมที่เล่นสคริปต์เจ้า Red Sea หรือว่าเล่นสคริปต์ Banana Cat นะครับผม คุณรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่ามันเกิดการโดนแบนนะครับ เนื่องจาก Blox Fruits เขาบอกว่ามีการอัปเดตกันโปรนะฮะตอนเมื่อคืนนี้ ซึ่ง Red Sea นะครับผมเขาก็มีการปิดสคริปต์ไม่ให้เราเล่นนะครับผม เพราะถ้าหากเราฝืนเล่นก็แน่นอนครับจุดจบคือการโดนแบนนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นสคริปต์นะครับผมที่สามารถเล่นได้จริงๆนะฮะเรามีให้นะครับผมในคลิปนี้ นั่นก็คือสคริปต์ควอนตัมนะครับผมควอนตัมนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับผมดูฟังก์ชันมันคล้าย Red Sea มากเลยนะครับผม และบางทีเนี่ยฟังก์ชันมันอาจจะเยอะกว่า Red Sea ซะด้วยนะฮะฉะนั้นครับผมถ้าหากใครที่ขี้เกียจรอสคริปต์ Red Sea นะฮะเอาสคริปต์ควอนตัมนะครับผมไปเล่นได้เลย เพราะตัวนี้นะครับผมไม่มีคีย์นะฮะ เดี๋ยวพี่จะลองทำการฟาร์มให้ดูนะครับผม ให้เรากดสตาร์ทฟาร์มไปเลยนะครับผม นี่มันก็สามารถเล่นได้เหมือนกับ Red Sea เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ เห็นไหมการฟาร์มมันนะครับผม ซึ่งดูความเร็วแล้วนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย มันก็ไม่แตกต่างจาก Red Sea สักเท่าไหร่นะครับผม แต่แน่นอนแหละว่าถ้าใครที่รีบใช้นะครับผม ก็เอาสคริปต์ตัวนี้ไปเล่นได้เลย งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครที่เอาสคริปต์ไม่เป็น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาสคริปต์กันเลยครับผม ไปกันเลย
ให้คุณเลื่อนหาคำว่า Copy หลังจากนั้นคุณก็แค่กดเข้าไป แล้วมันจะคัดลอกสคริปต์อัตโนมัติให้เรา จากนั้นก็แค่เข้าเกม แล้ววางสคริปต์ในตัวรัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า